สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การศึกษาพิษณุโลกนะครับ มาชมนิทรรศการเกี่ยวกับเทคโนโลยีพลังงานและอวกาศนะครับมาดูว่าข้างในมีอะไรบ้างเชิญชมครับ นิทรรศการนะครับเทคโนโลยีพลังอากาศนะครับ ซึ่งจะมีกัน 5 โซนนะครับ โซนแรกก็เป็นโซนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของดาราศาสตร์นะครับ ซึ่งชื่อว่าพนานจินตนาการเหนือขอบฟ้านะครับ ซึ่งการศึกษาดาราศาสตร์นี้นะก็ศึกษาดาราศาสตร์แต่อดีตนะครับจนถึงดาราศาสตร์ไทยนะครับมาโซนที่2นะครับโซน2ชื่อว่าจุดสว่างในห้วงจักรวาลนะครับ ซึ่งโซนนี้ก็เป็นโซนศึกษาเกี่ยวกับทฤษฎีบิ๊กแบงนะที่เป็นทฤษฎีกำเนิดของจักรวาลนะครับ แล้วก็อันนี้มีการให้น้องได้ฝึกวาดภาพออกแบบนะดวงดาวของตัวเองนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อดวงดาวของตัวเองได้ด้วยนะครับนั่นก็การศึกษานะครับดาวเคราะห์ระบบสุริยะที่อ้างอิงจากระบบนิเวศภายในระบบสุริยะของเรา มาโซนที่3นะครับเป็นโซนเกี่ยวกับจากอาวุธสงครามสู่สะพานเชื่อมดวงดาวนะครับ ก็โซนนี้เป็นโซนเกี่ยวกับการนำอาวุธสงครามนะครับ มาประยุกต์ใช้ในด้านดาราศาสตร์โดยการส่งนักบินอากาศขึ้นสู่บนท้องฟ้านะครับไปสำรวจดวงดาวนะครับ อย่างเช่นดวงจันทร์ในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็มีการจำลองชุดนักบินอากาศนะครับ อย่างเช่นชุด SpaceX ล่าสุดของอีลอน มัสก์นั่นเอง มาต่อกันที่โซนที่ 4 นะครับ เป็นโซนเกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศกับการพัฒนาชีวิตนะครับ ซึ่งโซนนี้เราก็จะการจำลองการใช้ชีวิตภายในยานอวกาศนะครับ ก่อนจะไปเราก็จะมีการถ่ายรูปนะครับ ชุดนักบินอวกาศนะครับ ซึ่งชุดนี้ก็จะมาขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นการจำลองว่าเราอยู่นอกโลกนะครับ แล้วก็มีหลายโครงการเลยนะครับที่เราสามารถเลือกได้นะครับ ครับ มาต่อที่ห้องทำงานกับห้องนอนของเขานะครับ ซึ่งนี้ก็เป็นการจำลองห้องนอนและห้องทำงานของนักบินอากาศ ต่อมาเป็นห้องน้ำของนักบินอากาศนะที่เขาไว้ทำความสะอาดร่างกายในแต่ละวันนะครับ มาต่อที่อาหารอวกาศนะครับ ที่นักบินอวกาศรับทานแต่ละมื้อนะครับ ซึ่งจะมีอธิบายไว้ในวิดีโอนี้ครับมาโซนที่ 5 นะครับ เป็นโซนเกี่ยวกับยุคใหม่แห่งการสำรวจอวกาศนะครับ ซึ่งโซนนี้ก็จะเป็นการศึกษานะครับ การนำเทคโนโลยีอวกาศในปัจจุบันนะครับ มาประยุกต์ใช้นะครับ มีการจำลองนะครับ ยานอวกาศนะครับ ดาวเทียมนะครับ แล้วก็การโคจรนะครับของดาวเทียมตลอดการมีการจำลองส่วนประกอบของโลกเรานะครับ หวังว่าน้องทุกคนได้รับความรู้เกี่ยวกับเทศกาลนี้ไปนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ